ชิดเข้าร่มเปลี่ยนชิดขวาเข้าร่มลุกเออชิดซ้ายชิดขวาร่มร่มเข้าอยู่ได้เลยครับ เรามาลงบันไดอ้าวอยู่ได้เลยครับลูกเข้าร่มลูกนะ เสร็จแล้วเราจะตั้งจิตอธิษฐานนะครับวนเทียนต้นเทียนรอบวิหารหลวงพ่อสามรอบขอให้เราประนมมือและสวดมนต์พร้อมเพรียงกันมีบทสวดมนต์ด้วยนะลูก
กูได้ฟูอาร์มเต็มเลยเนี่ย
คนที่ไม่ได้ไปที่วัดเสมียนนารีก็ตั้งใจทำตรงนี้นะลูกทำให้เต็มที่นะครับ พร้อมเตรียมตัวนะลูกพร้อมครับ
อันนี้เทียนสดๆเลยเทียนล้วนๆเนี่ย ไม่มีที่อะไรเลยแกนเลยแม่งเลนนิ่มมาก
ชิดเข้าร่มเข้าร่มลูกชิดเข้าร่มไว้ ขอบใจลูกขอบใจมากครับขอบใจนะลูก เราร่วมพิธีกันแป๊บเดียวครับชุดที่อยู่ด้านบนมันก็แวบไปแวบมาไม่เป็นไรลูกปล่อยเขาเขาเป็นคนใจที่ไม่เท่าไหร่ก็ปล่อยเขาไปลูก คนที่ใจดีๆก็ร่วมทำบุญ เออ มีกิจกรรมปีหนึ่งครั้งหนึ่งเขาไม่ร่วมก็ปล่อยเขาลูกปล่อยเขาปล่อยเขาไป ไปตามชะตาชีวิตของเขา
กูอยากมาเรียนจบมหาลัย
อะไรอ๋อเออมีได้สองตัวเลยเหรอ มึงอย่าเบียวดิ ใส่งี้กูใส่สตอมทูเปอร์
สเปเยอร์ กูไม่ได้เบียวแต่เป็นหนึ่งเดียวในกลุ่มสเปเยอร์
คุยไปแล้วผมไม่ยอมคุยด้วย ทำไมไม่ใต้ผมไม่ยอมคุยด้วย ใช่ไหม
อร่อย
ยกเรียนยกเรียน
คนเดียว
มี